ทดสอบรถดีเซลราง Sprinter บนทางยกระดับเดินทางไปปากช่อง วันนี้ก็พามารับชมกันที่ทางยกระดับวัดเสมียนนารี แล้วก็มีรถทดสอบ ETCS มีรถโดยสารรับชมกันได้กับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย
ขบวนโดยสารที่ 72 ครับ ด่วน 72 จากอุบลราชธานีกำลังผ่านวัดเสมียนนารี ได้เป็นรถดีเซลราง พ่วงกันมา 4 คัน มีแอร์ 1 คัน ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวน 207 กรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ ผ่านสถานีวัดเสมียนนารี QSY รถทดสอบ QSY 5217 ตามมาด้วยสายสีแดงนะครับ ในส่วนของ QSY นี่น่าจะวิ่ง ยาวต่อไปกรุงเทพอภิวัตร วันนี้ก็มาถ่ายรถทดลองครับ Sprinter นี่คือครั้งแรกของ Sprinter บนทางยกระดับนะฮะ ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ครั้งที่สองครั้งแรกนะเมื่อเช้าวันนี้เป็นรอบบ่าย กำลังผ่านบางเขนมาครับ เขาเรียกว่านักวิ่งจากอังกฤษนะฮะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ Your attention please, for your safety when using the escalator, please hold the handrail. Thank you.
เดินทางจาก LD บางซื่อไปปากช่อง Sprinter 2505 2120แล้วก็2508ข้างรถยังเขียนว่าด่วนพิเศษอยู่เลยนะครับ ก็ลงสู่ทางลาดของวัดเสมียนนารี นี่ก็เป็นการวิ่งทดสอบนะครับ แล้วก็ขึ้นบนทางยกระดับ เมื่อเช้าครั้งแรก ขากลับเป็นครั้งที่สอง แต่ตอนเช้านี้ไม่ได้ถ่ายครับ ไม่รู้ <laughs> ไม่มีใครบอกครับ ไม่รู้เลย ไม่รู้เรื่องด้วย ตื่นสายอีกต่างหาก อันนี้สายสีแดงครับ
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ 2 กรุณายืนห่างจาก
ที่นี่สถานีวัดเสมียนนารี Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ